الحمد لله الحمد لله الذي جعل العمل عبادة يؤجر عليه صاحبه في الدنيا والآخرة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه الله هاديا ورحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องที่รักยิ่งครับอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮ์ เราอยู่ในช่วงกลางของเดือนชะอ์บานประมาณครึ่งเดือนแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณสัก อีกครึ่งหนึ่งนะครับในการที่เราจะได้เข้าสู่เดือนรอมฎอน ก่อนจะถึงเดือนรอมฎอน เดือนชะอ์บานเป็นเดือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราว่า คนส่วนใหญ่ มักจะหลงลืม เดือนชะอ์บานเป็นเดือนหนึ่งที่ท่านนบีถือศีลอดสุนัตก่อนจะถึงเดือนรอมฎอน ถือศีลอดสุนัตเยอะมากจนกระทั่งบรรดาซอฮาบะห์ถาม อย่างในรายงานหะดีษของอุซามะห์บินซัยด์ถามว่า ฉันเห็นท่านถือศีลอดในเดือนชะอ์บานเนี่ยมากกว่าเดือนอื่นๆนอกจากเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยเดือนชะอ์บานเป็นเดือนที่ท่านนบีถือศีลอดมากเพราะอะไร ท่านนบีบอกว่า ذلك شهر يغفل الناس فيه عن بين رجب ورمضان นั่นเป็นเดือนที่คนส่วนใหญ่หลงลืม อยู่ระหว่างรอญับกับเดือนรอมฎอน อีกหนึ่งความพิเศษของเดือนชะอ์บานก็คือ วะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอุฟีฮิลอามาลุอิลาร็อบบิลอาลามีน วะอุฮิบบุอันยุรฟะอะมัลีวะอะนะศาอิม เป็นเดือนที่ความดีต่างๆของบ่าวจะถูกนำ ขึ้นไป เสนอกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ท่านนบีบอกว่าฉันอยากจะให้การงานของฉันถูกยกขึ้นไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ฉันกำลังทำอิบาดะห์ซิยามหรือถือศีลอดอยู่ พี่น้องครับความดีของเรา อัลลอฮ์ตะอาลาจะยกขึ้นไปหาพระองค์ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกระบุเอาไว้ในอัลกุรอานุลกะรีมและในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในซูเราะตุฟาติร อายะห์ที่10อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า อิลัยฮิยัศอะดุ الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه มันจะกลับขึ้นไปหาอัลลอฮ์บรรดาคำพูดที่ดีทั้งหลาย อัลกะลิมุตฏอยยิบคือคำพูดที่ดีไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานการตัสบีห์การตะฮมีดการตะฮลีลการพูดว่าคุลลุกะลามินฮะซันินฏอยยิบิน ทุกคำพูดที่เป็นคำพูดที่อัลลอฮ์ตะอาลาพอพระทัยพระองค์จะนำขึ้นไปยังพระองค์ รวมถึงวัลอามัลุศศอลิฮ์ คำพูดเป็นอามัลของลิ้นเป็นอามัลของหัวใจของลิ้น ในขณะที่ อามัลของร่างกายวัลอามัลุศศอลิฮ์ เป็นอามัลของอวัยวะต่างๆที่เราทำมือเราทำร่างกายของเราทำวัลอามัลุศศอลิฮุยัรฟะอุ อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะยกขึ้นไปทั้งหมดเช่นเดียวกัน พี่น้องครับ การยกคุณความดีอามัลต่างๆที่เราทำขึ้นไปสู่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มีคำอธิบายว่าอย่างไง อิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้อธิบายว่า อามัลุลอามิยุรฟะอุฟีชะอ์บานกะมาอัคบรบิฮิศศาดิกุลมัสดูก การยกความดีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสี่รูปแบบ อันที่หนึ่งอามัลุลอาม ความดีที่เราทำในรอบปีจะถูกยกขึ้นในเดือนชะอ์บานเหมือนหะดีษที่เราได้ฟังก่อนหน้านี้ ويعرض عمل الأسبوع يوم الاثنين والخميس ในขณะที่ในรอบสัปดาห์ อามัลของเราจะถูกยกขึ้นไปหาอัลลอฮ์ทุกๆวันจันทร์และวันพฤหัสบดี وعمل اليوم يرفع في آخره قبل الليل وعمل الليل في آخره قبل النهار فهذا الرفع في اليوم والليلة أخص من الرفع في العام ในขณะที่รอบวันก็มีเหมือนกัน รอบวันงานที่เราทำกลางคืนความดีอิบาดะห์ต่างๆที่เราทำกลางคืนอัลลอฮฺตะอาลาจะยกขึ้น เมื่อถึง ช่วงระหว่างซุบฮ์และก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น การงานที่เราทำในช่วงกลางวันอัลลอฮฺตะอาลาจะยกขึ้น ระหว่างเวลาอัสรีจนกว่าดวงอาทิตย์จะตกดิน นี่คือในรอบวัน وإذا انقضى الأجل رفع عمل العمر كله وطويت صحيفة العمل และเมื่อไรก็ตามที่ชีวิตของเราหมดสิ้นอายุไข เราตายไปแล้วเราจะตายอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะยกรวบรวมอามัลของเราอีกครั้งหนึ่งและจะปิดบัญชีทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการยกอามัลต่างๆไปยังอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ตามที่ปรากฏในหะดีษและในอัลกุรอานุลกะรีมก็จะมีอยู่สี่รูปแบบนี้เหมือนที่อุลามะได้อธิบาย รอบวัน หะดีษที่รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุบันทึกโดยอัลบุคารีและมุสลิมท่านนบีได้บอกว่ายะตะอากบูน บิลไลลิวะมะลาอิกะตุนบินนะฮาร ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون มลาอิกะฮ์ จะสลับเวร จะผลัดเวรกันมาหาพวกเจ้าทั้งหลายโอ้มนุษย์ ทุก มลาอิกะฮ์กลางคืนและมลาอิกะฮ์กลางวันสองพวกมลาอิกะฮ์กลางคืนพวกหนึ่งมลาอิกะฮ์กลางวันพวกหนึ่งและพวกเขาจะมาเจอกันในช่วงระหว่างศอลาตุลฟัจรี ละหมาดซุบฮ์วะศอลาตุลอัศรีและละหมาดอัศรี หลังจากนั้นมาเจอกันแล้วเนี่ยซุมมะยะรุจุลลซีนบาตูฟีกุมมลาอิกะฮ์ที่เฝ้าเราในตอนกลางคืนพอมาเจอกับมลาอิกะฮ์ชุดใหม่ในช่วงกลางวันช่วงเช้า ก็จะขึ้นไปมลาอิกะฮ์กลางคืนก็จะขึ้นไปมลาอิกะฮ์เช้าก็จะมาทำหน้าที่แทนอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะถามมลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่ซึ่งขึ้นไปหาพระองค์ว่าเป็นยังไงบ้าง พวกเจ้าเห็นบ่าวของฉันทำอะไรบ้างในขณะที่พวกเจ้าขึ้นมาพวกเขาก็จะให้คำตอบว่าตอนที่พวกเรามาพวกเขาก็ละหมาด และตอนที่พวกเรากลับ พวกเขาก็ละหมาดเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ตื่นขึ้นมาละหมาดซุบฮ์และคนที่ละหมาดอัสรีละหมาดครบ5เวลา ซุบฮานัลลอฮ์อันนี้คือหะดีษที่พูดถึงการยกอามัลความดีในรอบวัน ในรอบสัปดาห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษที่รายงานโดยอบูฮุรอยเราะห์เช่นเดียวกันบันทึกโดยอัตติรมิซีกล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม تعرض الأعمال على الله يوم الاثنين والخميس فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم มีคนถามท่านนบีว่าทำไมท่านชอบถือศีลอดวันจันทร์ ทำไมให้ถือศีลอดวันพฤหัสบดีในรอบสัปดาห์ด้วยเดือนไหนก็ได้ วันจันทร์กับวันพฤหัสมีสุนนะให้เราถือศีลอดสำหรับคนที่อยากจะทำสุนนะนี้ มีคนถามท่านนบีว่าทำไมชอบถือศีลอด2วันนี้นี่ไงคือคำตอบ วันจันทร์กับวันพฤหัสบดีเป็นการยกอามัลในรอบสัปดาห์และท่านนบีก็อยากจะให้อามัลของท่านยกขึ้นไปหาอัลลอฮ์ในขณะที่ตัวเองกำลังทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อยู่ แน่นอนครับ ในรอบปีก็คือหะดีษที่เราได้ฟังตั้งแต่แรกก็คือทุกๆเดือนชะอ์บาน มาชาอัลลอฮ์ พี่น้องครับ ดีมากชะอ์บานนี้อยู่ก่อนเดือนรอมฎอน เหมือนกับว่าเราปิดบัญชีของชะอ์บาน เพื่อที่จะไปเปิดบัญชีของเราใหม่ในเดือนที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือเดือนรอมฎอน ปิดบัญชีในเดือนชะอ์บานให้หมดในรอบปีและเราไปเปิดอีกครั้งหนึ่งเมื่อเดือนรอมฎอนมาถึงด้วยอามัลอิบาดะห์ต่างๆด้วยสิ่งต่างๆที่เป็นฤดูกาลแห่งการตักตวงความดีโดยแท้จริง ดังนั้น เราจะทำอย่างไรเมื่อเรารู้แล้ว ว่าเดือนชะอ์บานคือเดือนแห่งการปิดบัญชีในรอบปี เราจะทำอย่างไรกับข้อเท็จจริงนี้มีอะไรบ้างที่เป็นคำแนะนำของบรรดาอุลามะพี่น้องครับประการแรกเลย ในเมื่อเดือนนี้คือเดือนแห่งการปิดบัญชีอามัลของเราจะถูกยกขึ้นไปยังอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى สิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือตัจดีดุตเตาบะติวัลอิสติฆฟาร เตาบะฮ์ให้เยอะ อิสติฆฟารให้เยอะให้บัญชีที่ถูกยกขึ้นไปเนี่ยเหลือบาปน้อยที่สุด วาระสุดท้าย ที่อามัลของเราจะถูกยกขึ้นไปหาอัลลอฮ์เนี่ยเหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ตะอาลาในช่วงสุดท้ายในช่วงท้ายของชีวิตของท่านนบีอัลลอฮ์ตะอาลาประทานซูเราะห์นี้ลงมาอิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัตฮ์วะรออัยตันนาสยัดคุลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจาฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรอินนะฮูกานะตะวาบะซูเราะห์นี้ถูกประทานลงมาในช่วงท้ายชีวิตของท่านนบีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วผู้คนเข้าอิสลามกันเยอะแล้ว อิบนุอับบาสบอกว่าซูเราะห์นี้ถูกประทานลงมาเพื่อเป็นสัญญาณว่าชีวิตของท่านนบีกำลังจะ สิ้นลง และในตอนท้ายของซูเราะห์อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งท่านนบีว่ายังไงฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิก ให้ตัสบิฮต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้มากให้กล่าวระลึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลาให้มากวัสตัฆฟิรและอิสติฆฟารต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้มาก เป็นการบอกให้กับเราว่าทุกครั้งเวลาที่เราจะจบอามัลใดๆจะปิดบัญชีอะไรให้อิสติฆฟารให้เยอะเพื่อที่จะได้อุดช่องโหว่ความผิดพลาดของเราที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วมันถูกยกขึ้นไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่เหลือบาปน้อยที่สุดอินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ประการที่สองในเมื่อเรารู้แล้ว ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปิดบัญชีเราต้องเร่ง ทำความดีให้มากเท่าที่เราสามารถจะทำได้ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่าวะอินนามัลอามาลุบิลคาวาตีม อามัลของเราเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะชดหรืออัลเลาะห์ตะอาลาจะใช้ อัลเลาะห์ตะอาลาจะคิด ว่ามันจบยังไง จบดีหรือจบไม่ดี ทำอามัลความดีมาตลอดชีวิตแต่พอใกล้ตายกลับไปทำความชั่วนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก แต่ถ้าสมมติว่าเราทำบาปมาทำความผิดพลาดมาตอนท้ายในชีวิตของเราเรากลับตัวต่ออัลลอฮ์เรามาทำความดีทดแทนความชั่วที่เราเคยทำบาปที่เราเคยทำก็อัลฮัมดุลิลลาห์หวังว่าความดีที่เราทำในช่วงสุดท้ายของการปิดบัญชีของเราจะช่วยทำให้เรานั้นได้รับความสำเร็จนะอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และประการที่สาม สิ่งที่เราจะต้องระวังเวลาที่เรารู้ว่า สมุดบัญชีของเรากำลังจะถูกปิดและถูกนำเสนอกับอัลลอฮ์นั่นก็คือซะลามะตุศศดรี ต้องเอาความบาดหมางในหัวใจของเราที่เรามีต่อคนใดคนหนึ่งต่อพี่น้องต่อใครสักคนหนึ่งที่เราทะเลาะกันอยู่มีความบาดหมางกันอยู่ทำยังไงจะให้มันออกไปจากหัวใจเรา อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พร้อมเสมอที่จะอภัย ในระหว่างที่พระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะยกอามัลของเรา ยังมีหะดีษที่อธิบายด้วยนะครับทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีตุฟตะฮุอับวาบุลญันนะติยะมัลอิสนัยนิวะยะมัลคอมีส ประตูสวรรค์จะถูกเปิดทุกวันจันทร์และทุกวันพฤหัสบดีวันที่ท่านนบีถือศีลอดวันที่ถูกอามัลถูกยกขึ้นไปหาอัลลอฮ์เนี่ยประตูสวรรค์ถูกเปิดด้วย ฟะยุฆฟะรุ ลิกุลลิอับดินลายุชริกุบิลลาฮิชัยอะอัลลอฮ์ตะอาลาจะอภัยโทษให้กับบ่าวทุกคนที่ไม่มีชิริก ยกเว้นอิลลารจุลันกานัตบัยนะฮูวะบัยนะอะคีฮิชะนะ ยกเว้นคนที่มีเรื่องบาดหมางกับพี่น้อง อัลลอฮ์ตะอาลาว่ายังไงฟะยุกาลอันซิรูฮาซัยนิฮัตตายัศตลิฮา อันซิรูฮาซัยนิฮัตตายัศตลิฮาอันซิรูฮาซัยนิฮัตตายัศตลิฮารอก่อนรอสองคนนี้ก่อนจนกว่าทั้งสองคนจะอภัยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นซะลามะตุศศดรี ค็อยรุมายัลกัลลอฮะบิฮิลอับดุ การที่เรามีหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับรอมฎอนเป็นเดือนที่เรารอคอย เพราะอะไรเพราะเป็นเดือนที่ดีที่สุดดีเพราะอะไรถ้าเราถามว่ารอมฎอนดีเพราะอะไรประเสริฐเพราะอะไร มันเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดการถือศีลอดเป็นสิ่งที่จะมาตอบสนองทำไมต้องถือศีลอดในรอมฎอนพวกเราเคยถามไหม ทำไมไม่วาญิบถือศีลอดในเดือนอื่นแต่ต้องไปถือศีลอดวาญิบในเดือนรอมฎอนวาญิบเลยต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ถือศีลอดในเดือนชะอ์บานเป็นสุนัต ทำไมมันไม่วาญิบในชะอ์บานทำไมมันไม่วาญิบในรอญับทำไมมันไม่วาญิบในมุฮัรรัมแต่มันไปวาญิบในรอมฎอนที่ต้องถือศีลอดเพราะอะไร คำตอบนี้มีคำเฉลยอยู่แล้วจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน เพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการประทานอัลกุรอาน อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการให้เดือนนี้เป็นเดือนที่กลายเป็นพวกเราทุกคนได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลกุรอานจึงต้องพิเศษกว่าเดือนอื่นๆรับต้อนรับเดือนแห่งการประทานอัลกุรอานด้วยการถือศีลอด พระองค์จึงบอกว่าฟะมันชะฮิดะมินกุมุชชะฮรฟะลยะซุมฮุ ใครที่มีโอกาสถึงเดือนรอมฎอนเขาต้องถือศีลอดเพราะฉะนั้นมันเป็นเดือนที่เรารอคอยสิ่งที่พิเศษที่สุดในรอมฎอนก็คือรอคอยอัลกุรอาน ดังนั้นพวกเราทุกคน จึงอยากจะเรียกร้องเชิญชวนให้เตรียมตัวต้อนรับรอมฎอนด้วยอัลกุรอานทำยังไงเดือนที่จะมาถึงเนี่ยรอมฎอนที่จะมาถึงไม่กี่วันเนี่ยเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับอัลกุรอานให้มากที่สุดถ้าเราไม่เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้เราอาจจะอ่อนแอเมื่อรอมฎอนมาถึงจริงๆหลายคนเริ่มเห็นแล้ว รอมฎอนยังไม่มาแต่เตรียมแล้วเตรียมอะไรบ้างเตรียมลูกอินทผลัม เตรียมน้ำเตรียมของที่จะใช้กินแก้บวช ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่นอกจากเราจะเตรียมของที่เราจะใช้แก้บวชแล้ว ให้เตรียมของที่จะทำให้หัวใจของเราสงบนิ่งและมีความสุขด้วยนั่นก็คือการเตรียมตัวให้หัวใจของเราได้สัมผัสกับบรรยากาศของอัลกุรอานุลกะรีมมัสยิดของเราจะทำอย่างไรให้มีบรรยากาศของอัลกุรอาน ครอบครัวของเราจะทำอย่างไรให้มีบรรยากาศของอัลกุรอานตัวเราเองจะทำอย่างไรให้มีบรรยากาศของอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนต้องเตรียมก่อนที่มันจะมาถึงจริงๆพี่น้องครับมาร่วมกันศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم أنجهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشدد وطأتك على الصهاينة الظالمين واجعلها عليهم سنين كسني يوسف. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.